เดี๋ยววันนี้จะพาไปทำภารกิจช้อปเอาใจแม่ ไม่ว่าจะเป็นแม่ฉันแม่เธอแม่ผัวแม่สะใภ้แม่แรงแม่ปงแม่หนึ่งแม่สองแม่น้ำแม่อะไรก็ถูกใจหมดวันนี้เราอยู่ที่
แม่ แม่ วัน
เอ็ม แรป นะคะเขามีของลดเยอะมากและลดมากสุดตั้ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เข้าไปในร้านนะคะป้ายเขียวป้ายเหลืองเต็มไปหมดถูกใจสุดๆสิ่งแรกที่ต้องมาซื้อเลยคือฟิล์มถนอมอาหารค่ะมีให้เลือกหลายขนาดแล้วก็มีของเด็กน้อย
เป็น สุด ค่ะ
baby ด้วยแต่ที่ใช้เป็นประจำคืออันนี้แบบที่เข้าไมโครเวฟได้
ไอ
อันนี้เป็นแบบเติมนะคะ
อัน
คุ้มมากอะสามอันร้อยฉันก็รวบไปเลยค่ะสามอันเพราะว่าเมื่อกี้เห็นกล่องตัดอะลดราคาอันนี้ละจ้าลายส้มและแอปเปิลลดเยอะมากจากอันละสามร้อยกว่าบาทเหลือสามสิบสามแต่ถ้าบ้านใครเป็นนักแรปใช้อันนี้เลยอันบิ๊กเบิ้มสายปาร์ตี้สายเผาสายย่างก็ต้องมีฟอยล์ติดบ้านซะหน่อย
อีฉัน เพราะ อัน ลด
มีหลายขนาดให้เลือกค่ะ
มี
แล้วก็ลดเยอะเลยนะไปค่ะไปช็อปกันต่อถุงซิปล็อกสามกล่องร้อยแล้วกล่องหนึ่งมีตั้งสี่สิบอัน
ไป ถุง แล้ว
อันนี้คือสิ่งสำคัญมากเวลาหมักหมูกระทะคือถุงมือใส่ได้ห้านิ้วสบายๆ
ใส่ แต่
ถ้าสามนิ้วเนี้ยเราให้เธอบ้านใครขายข้าวแกงนะคะ
บ้าน
รีบมาโกยถุงด่วนแบบคุณแบบใสขนาดไหนมีหมดหาว่าไปกล่องพวกเนี้ยเหมาะกับแม่ค้าจริง
แบบ อย่า
กล่องใส่ข้าวก็มีกล่องใส่แซนด์วิชก็มาสองแพ็คเก้าสิบพี่แบงค์คำนวณให้แล้วตกใบละไม่ถึงบาทแบบที่เป็นแข็งๆมีฝาก็มีแล้วบ้านใครที่ขายน้ำแบบฉันสายเดี่ยวหิ้วแก้วคือจะเป็นมากลูกค้าชอบขอกันสุดๆที่นี่เขามีแบบนี้ด้วยเขียนไปเลยว่าร่ำรวยร้อยใบอะแค่สิบสองบาทแม่ค้าออนไลน์อย่าเพิ่งน้อยใจนะมีเทปกาวด้วยสำหรับคนที่รักความสะอาดชอบล้างจานเป็นชีวิตจิตใจเอาไปเลยน้ำยาล้างจาน
กล่อง สอง กล่อง ค่ะ ใส่ สุด แล้ว แม่ สำหรับ เอา
สี่จุดแปด ลิตรร้อยเก้าเก้าขยะที่นี่เลิศชอบมากมีหลากสี
ถุง
แล้วมีหลายขนาดให้เลือก แต่ตอนนี้นานฉันคลั่งไคล้การเก็บทุกอย่างใส่กระอับมากมุมนี้ก็เลยถูกใจสุดๆอันนี้กล่องใหญ่มาก
ค่ะ เจอ อัน
สี่สิบห้าบาทไหนแม่ใครเรียกยายกล่องอันนี้ว่าอะไรกันบ้างคอมเมนต์บอกกันหน่อยจะรู้นักว่าเรียกแปลกเหมือนแม่ฉันหรือเปล่ากล่องจัดระเบียบเอยใดก็มาละแค่สามใบร้อยส่วนใครที่มีลูกเป็นรองเท้าแบบพี่แบงค์นั้นมาตรงนี้เลยค่ะเป็นกล่องรองเท้าที่ราคาดีมากไม่ถึงร้อยแกอันนี้ที่ฉันพาดูเนี่ยแค่ส่วนน้อยนะนอกจากความเลิศของสินค้า
ไหน เจ เปล่า ส่วน มัน แก นะ
เอ็ม Lab ที่ลดแล้วนั้นยังมีแบรนด์กล่องใส่อาหารของ
ยัง
Lock and Lock ก็เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่าง
แล้ว
Anitech มาลดด้วยจ้ะไปจ่ายตังค์กันดีกว่า
ไป
ในขณะที่คุณพี่เขาจัดของอยู่นั้นฉันก็หันไปเอ้าของเรายังไม่หมดว่ะใครที่อยากไปช็อปนะคะ
ใน ใคร
ต้องรีบตามไปเลยนะ เพราะว่าที่เขาลดแบบจุกๆเนี่ยมีตั้งแต่วันที่สองจนถึงวันที่แปดตุลาคมนี้เท่านั้นรีบพาแม่พี่ป้าน้าอาไปด่วนๆไปได้เลยค่ะที่สำนักงานใหญ่
รีบ ตาม
เอ็ม แรปนะคะจะอยู่ติดกับ
พิกัด
บี ที เอส ปุณณวิถีทางออกซ้ายที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด
ใคร
save กดแชร์แท็กเพื่อนแล้วตามไปได้เลยนะ